อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ
เอาล่ะครับนักเรียนตอนนี้ก็ครบ1สัปดาห์แล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าต้นไม้ที่นักเรียนปลูกเนี่ยเจริญเติบโตหรือเปล่า
เฮ้ยแกดูของฉันสิ ของฉันน่าจะเจริญเติบโตมากเลยแกดูสิ
โอ้โหอย่าว่าแต่ของเธอเจริญเติบโต ทองทั้งห้องก็เจริญเติบโตกันไหมยะ
เออ นั่นสิ
เอ๊ะ
โมนาเธอเป็นอะไรหรอ
โจนาดูนั่นสิ ทำไมของฉันไม่เจริญเติบโตล่ะ
เออว่ะจริงด้วยทำไมของโมนาไม่โตล่ะ
เอ๊ะ แปลกจัง ทำไมของโมนาไม่โตล่ะ ปลูกก็ปลูกด้วยกัน
นี่เด็กหญิงโมนาที่มันไม่เจริญเติบโตเนี่ยเธอน่ะขุดดินพรวนดินดีหรือเปล่ามันเลยไม่โตน่ะ
หนูว่าไม่นะคะคุณครูชาเลน
เออไม่เป็นไรหรอกนักเรียนอ่ะนั้นเธอก็ต้องมาสอบซ่อมกับครูแล้วกันนะโมนา
เออ ค่ะ
ผอ.เพนดาต้าคะผอ.เพนดาต้าคะ อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะผอ.เพนดาต้า
เรื่องอะไรล่ะมัทุรส
ผอ.คะ ตอนนั้นฉันไปดูข้อมูลโรงเรียนเรามาค่ะ อยู่ดีๆ ตำแหน่งผอ.โรงเรียนก็กลายไปเป็นเจ้าชายแมวคารามัสไปเลยค่ะ
อะไรนะผอ.โรงเรียนเจ้าชายแมวคารามัส
ผอ.ลงไปดูข้อมูลโรงเรียนเราสิคะ
เดี๋ยวนี้พวกนางกล้าแฮกถึงข้อมูลโรงเรียนงั้นเลยเหรอเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงดีคะผอ.เพนดาต้า
ในเมื่อมันทำกับเราถึงขนาดนี้แล้ว เราก็จะต้องทำนางคืน
เอ๊ะ จะทำยังไงหรอคะ
เอาล่ะ เดี๋ยวก็รู้ ก็ตามที่ผอ.บอกนั่นแหละนะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันครบรอบแล้วนะ นักเรียนก็ช่วยกันจัดอะไรให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะปาร์ตี้กันให้สนุกสนานกันเลยนะ นักเรียนก็ช่วยกันจัดห้องให้สวยงามนะคะนักเรียน
ค่ะผอ.
ครับผอ.
เพนดาต้า
เพนดาต้า
เอ๊ะแก วันครบรอบนี่วันครบรอบอะไรเหรอเนี่ย
ยายบ้องก็วันครบรอบโรงเรียนเราไง2 ปีแล้วเนี่ย
อ๋อลืมไป ดีนะ ปีก่อนนะวุ่นวายเพราะนางนิวเยียเลย ดีนิวเยียโดนเสือกัด ไม่ต้องมางานหรอกนะ มามาพวกเราเอาแสงไฟมาติดผนังกันหน่อยนะ
เคจ้าซันดรา
มามาช่วยกันติดหน่อยห้องเราจะได้สว่าง
สว่างเหมือนนีออนน่ะหรอ
บ้าน่ะ พิชิตภพทำไมท่าเสกของมันตลกจังเลยเนี่ย
ถ้าเสกธรรมดามันก็โลกไม่จำไงล่ะ
ลาลาลารู้สึกว่าของเราน่าจะยากสุดในห้องแล้วเนี่ย ต้องมาจัดหลอดไฟบนเพดานเนี่ย เอ๊ะ ไม่นะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับโมนา ไม่เป็นไรค่ะต้นน้ำ ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ ฉันจัดหลอดไฟอยู่บนเพดานยังไม่เสร็จน่ะ มามาเดี๋ยวผมช่วย จ้าต้นน้ำพร้อมหรือยังคะสำหรับวันครบรอบโรงเรียน2 ปี พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการเปิดงานครบรอบ2 ปีของโรงเรียนเรา เริ่มฉลองกันได้เลย หืม น้ำองุ่นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แหมแหมแหมนางเพนดาต้า คิดจะฉลองงานครบรอบเนี่ย ไม่เคยเชิญฉันมาเลยนะ
เอ๊ะ นั่นใครน่ะ
หาเจ้าชายแมวคารามัส เอ๊ะ ฉันไม่ได้เชิญนายมา นายมาทำไมเนี่ย
เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีเนี่ย
นั่นสิ
เอ๊ะฉันลืมไปเลยนะ เจ้าชายแมวคารามัส ฉันลืมเชิญไปพอดีเลย เดี๋ยวฉันจะถ่ายโทษในการ ฉันจะเอาอาหารมาให้เธอกินนะ นั่งรอไว้เลย
เดี๋ยวนะคะผอ.เพนยาต้า ที่จัดงานนี่เป็นการแก้แค้นเจ้าชายแมวคารามัสใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วจ้า
ไอ้ยะ โอ้โหผอ.เพนดาต้าของเรากินอะไรลงไปเนี่ย
เจ้าชายแมวคารามัสคะ คิดว่าเราควรเชื่อเขาดีไหมเนี่ย
ที่นางเพนดาต้าพูดแบบนี้ แสดงว่าเขายอมอ่อนให้เราแล้ว เชื่อไปเถอะ
ฉันว่านะ ทุกคนในโรงเรียนนี้น่าจะเต็มใจกันแหละนะ ดูจากข้างหลังแล้ว โอ้โห ฮ่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นผอ.เพนดาต้าดีกับเจ้าชายแมวคารามัส นี่เจ้าชายแมวคารามัส ฉันน่ะทำอาหารสุดฝีมือเลยนะ กินเลยนะ กินเลยนะ รับรองอร่อยแน่นอน เพราะฉันใส่วาซาบิ100ช้อน นอกจากจะได้รับประทานอาหารแสนอร่อยแล้ว ยังมีการโชว์จากพวกเราด้วยนะจ๊ะ รับรองถ้าทุกคนได้กินแล้ว ทุกคนจะต้องออกมาเต้นแน่นอน กินเข้าไปเลยนะ กินเข้าไปเลยนะ หน้าตาคงอร่อยมากเลยนะ ดูจากสีหน้าแล้ว
โอ้ขึ้นจมูกเลย โอ้ย นี่มันวาซาบินี่นะอ้ายโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วนางเพนดาต้า นี่แกแกล้งฉันเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วจะทำไมหรอ
ฝากไว้ก่อนนะฝากไว้นะ ไปไปเดี๋ยวจมูก
<laughs> อุ๊ย ตลกจังเลยอะ <laughs> อยากจะมาลองดีกับฉันมากนัก
หุยผอ.เพนดาต้าแผนนี้ดีมากเลยอะ
<laughs>
นี่เด็กหญิงโมนา ตามฉันมา ฉันมีเรื่องอะไรอยากจะบอก
เอ๊ะ คุณครูชาเลน
เอ๊ะ พวกเธอ ครูชาเลนจะพาโมนาไปไหนหรอ อย่าบอกนะว่าเรื่องต้นไม้อะ
ฉันไปรู้มาว่ามีคนแอบใส่ผงไม่เจริญเติบโตลงไปในต้นไม้ของเธอน่ะ อยากรู้ไหมว่าใครเป็นคนใส่
ถึงฉันไม่อยากรู้แต่ก็ได้ค่ะ
คนที่แอบใส่ก็คือ
เป็นยังไงบ้างกับ EP 5 นะ ครูชาเลนรู้สึกแปลกๆไหมทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บาย